สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้เราก็จะทำโกโก้ลาวากันค่ะ เริ่มจากเอานมข้นจืด เอานมข้นหวานนะคะ มาใส่ในนมข้นจืดค่ะ แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เขาสามารถละลายได้นะคะ ผงโกโก้ค่ะ ในส่วนของโกโก้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะละลายหมดแล้วนะคะ ในส่วนของนมนะคะ อันนี้ก็คือนมจืดนะคะ นมเป็นนมสดนะคะ เราก็จะผสมกับนมข้นจืดนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมและอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ให้ตรง description นะคะ หรือว่าใต้คลิปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมแก้วนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะเราก็จะเทโกโก้ลงไปค่ะ ใส่น้ำแข็งไม่ต้องเต็มแก้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะล้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่นมข้นจืดกับนมสดนะคะ ลงไปค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะล้นค่ะนี่ค่ะ โกโก้ลาวาของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่โกโก้ค่อนข้างเข้มนะคะ ถ้าใครไม่ชอบ เข้มนะคะ ก็ลดปริมาณของโกโก้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ